อุทาหรณ์ชีวิตติดหญิงจนเกือบหมดอนาคต เปิดบ้านไมค์ ภัทรเดช เข้าวงการเพราะเงิน หลงแสงสีหนักจนถูกส่งตัวเข้าวัดเจ็ดวันต้องบอกเลยว่าเป็นพระเอกอีกหนึ่งคนที่กำลังมาแรงสุดๆในตอนนี้ ขึ้นแทนว่าเป็นสามีแห่งชาติกันไปแล้วสำหรับไมค์ ภัทรเดชสงวนความดีด้วยมาดหน้าตาอันหล่อเหลาและความขี้เล่นทำเอาสาวๆกรี๊ดกันสนั่นเลยทีเดียว บ้านของพระเอกไมค์ ภัทรเดชอยู่ที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น แต่ก่อนบ้านเคยเปิดร้านแต่งรถมอเตอร์ไซค์และต่อมาได้เปลี่ยนมาขายเครื่องใช้ไฟฟ้าจนถึงปัจจุบัน และไมค์ ภัทรเดชเปิดใจเล่าเรื่องราวแบบตรงไปตรงมาเดิมทีไมค์เป็นเด็กที่เติบโตจากครอบครัวคนจีนในจังหวัดขอนแก่น มีพี่น้องทั้งหมดสี่คน การเลี้ยงดูของครอบครัวไมค์เล่าว่าเป็นไปแบบขาวและดำ แม้จะเป็นสีขาวของลูก เพราะค่อนข้างตามใจ ส่วนพ่อนั้นตรงกันข้าม จึงทำให้ลูกๆสนิทและพูดคุยกับแม่มากกว่า ช่วงตอนเด็กผมยอมรับว่าค่อนข้างเป็นคนเอาแต่ใจ ผมไม่ใช่คนที่มีเงินที่สุดในห้องเรียน แต่พ่อแม่ผมให้ผมมากที่สุด มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเราเป็นเด็กเอาแต่ใจแต่ก็ยังมีข้อดีอยู่ว่าจะยังไงก็ช่าง เรื่องเรียนห้ามเสีย เรื่องเรียนต้องมาที่หนึ่งไม่ทิ้งการเรียน เรียนก็คือเรียน เล่นก็คือเล่น ผมเป็นเด็กแบบนั้น เลือกวงการบันเทิงแม้ไม่เห็นอนาคต เรื่องเงินต้องยอมรับว่ามันเป็นส่วนสำคัญ แม้ผมทุกข์มานาน แล้วผมก็เลือกวงการแม้มันจะเป็นอะไรที่ผมมองไม่เห็น เสี่ยงมันเลย สิ่งเดียวที่ผมคิดคือต้องเป็นพระเอก แต่บทแรกที่ผมได้คือบทรองพระเอก เป็นละครซิทคอม มันยังอยู่ห่างความเป็นพระเอกแต่มันเลือกแล้วมันเหนื่อยก็ต้องทำ เรื่องที่สองก็ยังเป็นรองพระเอกอีก ผมเล่นเรื่องแรกค่าตัวหมื่นกว่าๆทั้งหมดสิบห้าตอน ถ่ายละครปีกว่า ก็คำนวณดูมันจะเหลืออะไรติดลบด้วยซ้ำ มันก็ยังมองไม่เห็นอะไรเลย ก็ต้องมานั่งคิดอีกว่าสิ่งที่เราเลือกที่มองไม่เห็นตอนแรกมองว่าน่าจะสนุก มันกลับเริ่มดำดิ่ง แล้วทำงานมาเป็นปีไม่มีเงินเก็บสักบาท ยังช่วยอะไรครอบครัวไม่ได้เลย ยังอาศัยบ้านผู้จัดการเหมือนเดิม ชั้นสี่ห้องเล็กๆ ถอยก็ไม่ได้ต้องสู้ เราเลือกแล้วชีวิตเด็กบ้านนอก ลงแสงสี แล้วก็ติดสาวจนวันหนึ่ง ไปกินข้าวกับผู้จัดการที่ร้านอาหาร แล้วสาวก็มาหาผม ยืนอยู่ตรงกลาง ผู้หญิงคนนั้นยืนกระชากผู้จัดการ ยืนขวา แล้วผู้จัดการก็บอกกลับบ้านกับพี่ แต่น้องผู้หญิงเขาก็มาคนเดียว จะให้กลับยังไง ผมเป็นผู้ชายก็ต้องขับรถให้เขา ผมบอกผู้จัดการ คือผมเถียงกันสุดท้ายผมก็เลือกผู้หญิง จนผู้จัดการผมไม่ไหว ต้องโทรไปบอกที่บ้านให้มารับผมกลับบ้าน เมื่อการหลงแสงสีทำให้ชีวิตไม้ดูจะไม่มีอนาคต หลังจากครอบครัวไปรับตัวกลับมาบ้านก็ส่งตัวไปปฏิบัติธรรมที่วัดเจ็ดวัน และการได้อยู่กับธรรมะและความเงียบสงบครั้งนี้ไม้บอกว่าคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งสำคัญ เพราะตัวเองนั้นมาร้อนอย่างไฟแต่เย็นลงได้เพราะเข้าปฏิบัติธรรม มันมีทั้งธรรมะและก็ความเงียบ